ท่านผู้ชมครับหมายเลขโทรศัพท์ของสนามเป้าบรรเทาทุกข์ 0817159551 ถึง 3 นะฮะโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ใช่แค่เวลาที่ออกอากาศนะหลังจบรายการโทรเข้ามาเลยเราจะรอรับสายนะฮะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องที่ดินของลูกเขยตายแม่ยายอยากได้ที่คืนมาเรื่องนี้ก่อนนะฮะพี่ณรงค์มีคุณศุภชัยค่ะคุณศุภชัยบอกเดือดร้อนหนักชาวแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีฟังเรื่องหนี้นอกระบบนะฮะก็เลยปรึกษาเข้ามาว่าเมื่อ
ครับ
7 ปีที่แล้วผมเอาโฉนดที่ดิน5
ครับ
ไร่นะฮะไปจำนองไว้กับนายทุนได้เงินมา 300,000 บาท
ครับ
นะฮะแล้วก็ยอมรับเลยว่าตลอด 7 ปีผมก็ไม่เคยจ่ายเงิน เจ้าหนี้เหมือนกันนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เอายังไงดีกับชีวิตนะคะอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะพี่ศุภชัยคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ศุภชัยคะ
สวัสดีครับคุณONUMAได้ยินผมไหมครับ
ชัดเจนค่ะท่านอัยการณรงค์อยู่ในรายการด้วยพี่ศุภชัยไม่เคยจ่ายเงิน
ครับ
คืนเจ้าหนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ไม่เคยเลยครับเนื่องจากด้วยตอนโฉนดออกใหม่ๆแม่เขาเอาไปจำนองไว้ทีนี้ด้วยแม่กับพ่อแก่แล้วผมก็เพิ่งทราบแล้วก็รับไม้ต่อว่าเราจะชดใช้หนี้ก้อนนี้ไม่เช่นนั้น
อ๋อ
อ้าว
เราก็ไม่ได้ใช้กันสักทีด้วยความไม่มีตังค์นะครับ
แล้วเจ้าหนี้เขาว่ายังไงติดต่อเจ้าหนี้ได้อยู่ไหมจ๊ะ
แม่แล้วก็กลุ่มลูกหนี้เดียวกันซึ่งเป็นพวกน้าๆและชาวบ้านก็พยายามติดต่อเจ้าหนี้แต่ติดต่อไม่ได้ไม่รับสาย พอโทรไปบางครั้งติดก็อ้างนู่นอ้างนี่ไม่ยอมลงมาหาชาวบ้านสักทีครับ
เห็นบอกว่าไปลงทะเบียนไว้กับทางอำเภอไว้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
สมาชิกกลุ่มส่วนหนึ่ง4ท่านตอนนี้ไปลงทะเบียนไว้กับทางอำเภอแล้วครับ
ค่ะแล้วตัวพี่ศุภชัยไปลงทะเบียนหรือยังจ๊ะ
จากการที่พี่อาจินมาคือชื่อการเป็นหนี้เป็นที่แม่เอาไปจำนองไว้เนี่ยเป็นชื่อโฉนดชื่อของน้องชายแต่แม่เป็นผู้จำนองท่านก็เลยว่าเดี๋ยวต้องให้น้องไปลงทะเบียนเพราะเป็นรายชื่อของน้องครับ
ครับ
แสดงว่าเจ้าหนี้คนเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
อ่ะทำยังไงดีคะท่านอัยการณรงค์คะ
ครับ ถามพี่ประเด็นหนึ่งน้องชายกับคุณแม่ยังอยู่ไหมครับ
น้องชายกับคุณแม่ยังอยู่ครับท่านอัยการ
ได้โอเคก็ไม่เป็นไรครับถ้างั้นก็ลงทะเบียนไว้ อย่างนี้คุณพี่ศุภชัย แล้วถ้าเกิดเจรจาตกลงกันได้เนี่ยคุณพี่ศุภชัยมีเงินจ่ายไหมล่ะปัญหาอยู่ตรงนี้
เราก็จะทำมาหากินจ่ายตามที่เราสามารถเจรจาตกลงกันได้ครับเพราะตอนนี้เราก็กำลังสร้างอาชีพให้เรามีตังค์ที่จะชำระหนี้สินแล้วเราก็พาชาวบ้านร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะสร้างอาชีพในกลุ่มของที่เราจนเป็นหนี้เหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างนี้พี่ศุภชัยถ้าเกิดว่า มีการจำนองและมีเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราด้วยเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องดอกเบี้ยเกินอัตราคือเงินไถ่มันเยอะเกินไป
อือหือ
ตัวพี่เองอาจจะไม่มีเงินก็อยากจะแนะนำให้ทางอำเภอช่วยดูเรื่องอบก.ด้วยอนุกรรมการส่งอนุกรรมการสนับสนุนการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนเนาะเอา
พอพูดถึงทางอำเภอนะท่านอัยการณรงค์พี่ศุภชัยท่านผู้ชมครับทีมงานเราเก่งมาก
ครับผม
<laughs> ทีมงานเราติดต่อไปที่ท่านปลัดอำเภอแก่งกระจานค่ะปลัดสุธีอยู่ในสายท่านปลัดสุธีคะสวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ ไม่ใช่ปลัดอำเภอนะครับ
ขออภัย ค่ะ
ท่านสุธี
เป็นปลัดจังหวัดละเพชรบุรีครับ
อ๋อขออภัยท่านปลัดจังหวัดเดี๋ยวต่อไปก็ได้เป็นผู้ว่านะคะท่านนะคะ
โอ้ท่านปลัดจังหวัดครับ
โอ้ไม่บังอาจหรอกครับ
แหมไม่ต้องห่วงเลย นะคะท่านปลัดจังหวัดสุธีคะขั้นตอนการช่วยเหลือลูกหนี้ลักษณะนี้ท่านปลัดจะทำยังไงฮะจังหวัดของเราอะค่ะ
คือ ที่ฟังมาเบื้องต้นคุณศุภชัยเนี่ยเป็นพี่ชายของน้องแล้วก็มีคุณแม่กับน้องเนี่ยไปเป็นผู้เอาที่ดินไปจำนองใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เอาเนี้ยเมื่อกี้ท่านอัยการพูดมาคำหนึ่งอ่ะอันนี้ค่อนข้างจะตรงประเด็นเลยเพราะว่าถ้าคุณศุภชัยกับแม่กับน้องเนี่ยเป็นเกษตรกรด้วยเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ช่องทางของคณะ อนุกรรมการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจนได้ช่องทางหนึ่งนะครับเพราะว่าวงเงินเนี่ยยังอยู่ในเรทที่
ค่ะ ค่ะ
จะสามารถช่วยเหลือได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูที่ว่า เขาเรียกว่า
รายละเอียดเป็นยังไงถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะท่านปลัดจังหวัดสุธีคะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตให้คุณศุภชัยไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดได้ไหมคะจะได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมดีไหมคะ
การ ไม่ใช่ฮะคือ ได้อยู่แล้วครับ
ครับ
โอ้ขอบพระคุณ
คือตอนนี้ ผมขอเรียนว่าตอนนี้ จังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยจะมีต้องจัดตลาดนัดแก้หนี้ทุกวันอาทิตย์ที่2ของเดือนอยู่แล้วที่
ครับ โอเค
โอ้เยี่ยมเลย
ศาลากลางจังหวัด
ครับ
ค่ะต้องขอบคุณท่านปลัดจังหวัดสุธีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะประสานในรายละเอียดกับท่านปลัดอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะขอบพระ
แต่ว่ามีเพิ่มเติมฮะคือทุกอำเภอก็จะต้องมีตลาดนัดแก้หนี้ทุกอำเภอเหมือนกันสัปดาห์ละ
ค่ะ
ครับ
1ครั้ง
ค่ะดีค่ะ
ของทุกอำเภอครับรวมเป็น4ครั้งต่อเดือนครับ
ได้ค่ะต้องดำเนินการตามนั้นเลยขอบคุณท่านปลัดสุธีและดีใจกับพี่ศุภชัยด้วยนะคะค่ะเป็นยังไงคะท่านอัยการณรงค์
ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับ ก็ ตรงเป้าครับแล้วก็ให้กันไปลงทะเบียนแล้วก็ไปพบแล้วก็ขึ้นทะเบียนอบก.ไว้ก่อนพอเวลาเจรจาเจ้าหนี้ได้จะได้รู้ยอดที่แน่นอนครับผม
แล้วก็ ถูกต้องนะฮะต้องการความช่วยเหลือนึกถึงสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะวันนี้ท่านอัยการณรงค์
ครับ
ศรีระสันต์นะคะแล้วก็ดิฉัน
ครับผม
ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ